วันนี้นะครับเราจะมาแก้ปัญหาการสตาร์ทติดยากนะครับของรถยนต์โตโยต้าโดยการวัดแรงดันน้ำมันนะครับ นะครับเมื่อตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าแรงดันน้ำมันนั้น มีค่าแรงดันต่ำกว่าปกตินะครับของรถยนต์เบนซินที่เราจะใช้โดยทั่วไป ก็เลยจำเป็นจะต้องยกถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับลงมาเพื่อที่จะ เปลี่ยนปั๊มนะครับหรือเปลี่ยนมอเตอร์แล้วก็ตรวจเช็คเปลี่ยนกรอง ภายในถังนะครับให้สามารถกลับมาทำงานได้ปกติ ตอนนี้เป็นขั้นตอนในการถอดสายน้ำมันนะครับสายน้ำมันจะมีด้วยกันสองสายก็คือสายน้ำมัน ไหลไปยังเครื่องยนต์แล้วก็น้ำมันไหลกลับนะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของถังน้ำมันนะครับเมื่อเราถอดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ยกถังน้ำมันออกมา ด้านล่างเลยนะครับเพื่อที่จะทำการถอด ตัวปั๊มออกมาจากถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็ต้องมีการทำความสะอาดก่อนที่จะ ถอดนะครับ ภายในใต้ท้องรถนะครับก็จะเห็นว่ามีสายระโยงระยางไม่ว่าจะเป็นสาย ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็สายน้ำมันทั่วไปนะครับตัวนี้ก็เป็นการนำเอาเครื่องมือที่มีอยู่ใน ร้านโดยทั่วไปนะครับก็คือตัวถอดสปริงวาล์วนะครับมาใช้สำหรับในการถอด ตัว ยึดถัง นะครับแล้วก็ยึดปั๊มนะครับ ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ในกรณีที่ เราไม่มีไอตัวถอดนะครับตัวปั๊ม โดยตรงนะครับก็สามารถประยุกต์ใช้เครื่องมือตัวนี้เข้ามาช่วยได้นะครับก็สามารถถอดได้เช่นเดียวกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการว่าถอดมาแล้วเราจะเห็นสภาพของตัวปั๊มเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ถอดตัวปั๊มออกมาแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตัวปั๊มเนี้ย นะครับสภาพเนี่ยก็ถือว่าผ่านการใช้งานมายาวนานเลยนะครับสีสัน ก็ถือว่า เก่าพอสมควรนะครับแต่ว่าสภาพยังใช้งานได้นะครับในส่วนของพลาสติกของเขานะครับ ภายในตัวกระเป๋านี้จะมีน้ำมันอยู่ประมาณเป็นลิตรนะครับ ก็คือน้ำมันส่วนใหญ่ก็จะซึมเข้าไป นะครับเราต้องเทออกก่อน จากนั้นก็ แกะนะครับตัวกระเป๋าแล้วก็เพื่อที่จะแยกปั๊มนะครับ ตอนนี้กำลังจะเป็นการแยกปั๊ม หรือแยกมอเตอร์ออกมานั่นเองนะครับ ก็ถอดในส่วนของกรองนะครับสภาพกรองนี่เก่ามากนะครับเป็นสีดำแล้วก็เป็นขี้ตะกันแข็งนะครับ ก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับทำให้แรงดันน้ำมันนั้นต่ำนะครับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงแต่เมื่อเราถอดมาแล้วนะครับก็เลยจำเป็นจะต้อง เปลี่ยนทั้งกรองแล้วก็เปลี่ยนทั้งตัวปั๊มได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะถอดออกมาอ่าตัว มอเตอร์มาแล้วนะครับก็ปลดสายไฟออกนะครับก็ไปหามอเตอร์ตัวใหม่มาเปลี่ยนเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราได้มอเตอร์มาแล้วนะครับเห็นสภาพกรองแล้วก็โอ้ชื่นใจเลยนะครับว่าใช้งานได้ชัวร์แน่นอน นะครับในตัวมอเตอร์ก็จะมีตัว O-ring นะครับอยู่หนึ่งตัวก็ต้อง ใส่ O-ring ไว้ในแกนของสายน้ำมันแล้วก็ค่อยดันมอเตอร์เข้านะครับจะช่วยให้การดันนั้นให้ ตัวซีลนั้นไม่เกิดการ บิดตัวหรือปริ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ดันชุดกรองเข้าไปแล้วก็ประกอบตัวชุดมอเตอร์ กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมนะครับตัวนี้เราจะเปลี่ยนมอเตอร์แล้วก็กรองไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ทำการจัดสาย น้ำมันสายแรงดันน้ำมันต่างๆให้อยู่ในสภาพเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นรถโตโยต้ารุ่น Fortuner นะครับเพื่อเปลี่ยนให้มีแรงดันนั้นสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จัดสายให้ สวยงาม ให้เข้าตำแหน่งเดิมนะครับ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ นำชุดตัวปั๊มนี้นะครับประกอบกับคืนสู่ในส่วนของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับซึ่ง ในตัวปั๊มนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าเดือยเพื่อที่จะล็อกตำแหน่งไม่ให้เกิดการหมุนนะครับของตัวปั๊มนะครับก็ให้ตรงตำแหน่งแล้วก็ นำ O-ring ซีลนะครับลงไปแล้วก็ประกอบฝาได้เลยแล้วก็ทำการหมุน นะครับตามค่าแรงขันนะครับถ้ามีประแจที่ถูกต้องนะครับก็ขันตามค่าแรงขัน หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับแต่ถ้าไม่มี ประแจที่สามารถวัดค่าแรงขันได้เราก็ขันให้มาร์กลูกศรนั้นมาตรงตำแหน่งเดิมแค่นั้นเองนะครับขันแน่นเต็มที่ไม่ให้ขยับได้ แล้วก็ประกอบสายน้ำมันแล้วก็ล็อกตัวกิ๊บล็อกให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการหลุดและก็การรั่วซึมของน้ำมัน นะครับ สายน้ำมันสองเส้นนะครับระวังกลับทิศทางนะครับ แต่ว่าจริงๆนั้นโอกาสที่กลับทิศทางนั้นก็ มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับก็ควรระมัดระวัง ตอนนี้ก็ประกอบสายน้ำมันนะครับ สายแรงดัน นะครับ สายน้ำมันไหลกลับ นะครับท่อหายใจแล้วก็ในส่วนของ ตัวท่อเติมน้ำมันแล้วก็ยึด นะครับในส่วนของถัง
ค่ะฝากกดไลค์ กดแช ร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ